สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับที่ถามถึงเข้ามานะครับจากสมาชิก VIP ของเรานะครับ ที่ถามถึง TAE กับ UBE นะครับซึ่งเป็นหุ้น กลุ่มพลังงานและสาธารณูปโภคนะครับ ก็ แตกต่างกัน TAE เนี่ยนะครับก็คือวัตถุดิบส่วนใหญ่มาจากกากน้ำตาลนะครับส่วน UBE เนี่ยครับ วัตถุดิบของเขามาจากแป้งมันสำปะหลัง นะครับ นี่คือความแตกต่างของธุรกิจ 2 ตัวนะครับ ซึ่งเมื่อกี้นะครับเท่าที่ผมดูนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับซึ่งก็ TAE เนี่ยนะครับอยู่อันดับ 52นะครับถ้าเราจัดอันดับ ในกลุ่มพลังงานนะครับ ส่วน UBE เนี่ยนะครับ รู้สึกจะ Market Cap จะโตกว่านะครับกิจการจะใหญ่กว่า 8,000 ล้านนะครับ ตัว TAE เนี่ย 2,000 ล้านนะครับ UBE เนี่ย 8,000 นะครับอยู่อันดับ 33 นะครับ ทีนี้เราไปทำความรู้จักนะครับ UBE นะครับบริษัทอุบลไบโอเทคเอทานอลจำกัดมหาชนนะครับ ล่าสุด 2.28 บาท ครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ ทีนี้ ผมก็เข้าไปดูผลดำเนินงานนะครับแล้วก็คำอธิบายนะครับ ก็ จากเท่าที่อ่านนะครับจากคำอธิบายก็ถือว่า เอทานอลนะครับเกรดอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับยังมีความต้องการสูงนะครับ แล้วก็ยังขายได้ดีนะครับแล้วก็มันสำปะหลังที่เขาจำหน่ายนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับถือว่าทำได้ดี นะครับ นี่คือลักษณะของ คำอธิบายของธุรกิจนะครับถ้าเรามีเวลาเราก็ มานั่งอ่านดูนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายเองก็เพิ่มตามนะครับเขาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับค่าใช้จ่าย ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น รายได้เพิ่มต้นทุนเพิ่มเหมือนกันนะครับหุ้นตัวนี้ นะครับ แต่ก็ถือว่ามีกำไรนะครับเทียบกับไตรมาสก่อนนะครับจากขาดทุนก็มีกำไร นั่นหมายความว่าธุรกิจนะครับด้าน ไบโอเอทานอลจำกัดหรือบริษัท อุบลไบโอเอทานอลนะครับหรือว่า UBE เนี่ย กับ TAE เนี่ยนะครับ กำไรรายได้เนี่ยมันไม่เสถียรก็คือมีขาดทุนมีกำไรนะครับ ถือว่ามันไม่นิ่งนะผมใช้คำว่ามันไม่นิ่งไม่เสถียรเป็นกำไรที่ ค่อนข้างที่จะ เรียกว่ากระโดดไปกระโดดมานะครับ แล้วก็ เป็นธุรกิจที่กำไรสุทธินะครับตรงนี้เราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าผมจะเลือกนะครับผมก็มักจะเลือกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ สัก 10% ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้า 2% หรือไม่ถึง 10% เนี่ยโอกาสที่มันจะขาดทุนเนี่ยมันเป็นไปได้สูงนะครับ แสดงว่าธุรกิจมีการแข่งขัน นะครับกำไรน้อยนะครับ 100% เนี่ยกำไร2 บาทพูดง่ายนะครับ ลงทุน100กำไร2บาทอย่างนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์กำไรสุทธินะครับก็ถือว่ากำไรต่ำนะครับจากหุ้นบางตัวเนี่ยกำไรเขา 20% 30% นะครับเพราะฉะนั้น PE มันก็เลยเล่นได้ที่สูงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับกำไรต่ำเพราะฉะนั้น PE ก็อาจจะให้สัก10เท่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากกำไรนะครับ คิดว่าไตรมาสหนึ่งก็น่าจะได้สัก 3-4 ตังค์อย่างนี้นะครับเราก็จะได้พื้นฐานแถวๆสัก1บาทนะครับแล้วก็หุ้นตัวนี้ก็เพิ่งเข้าตลาดได้ไม่นานนะครับ ก็ยังเห็นภาพไม่ชัดเท่าไหร่ นะครับแต่ปีก่อนโน้นก็คือ4ตังค์นะครับ4ตังค์ถ้าคูณด้วย PE 10 เท่าเราจะได้พื้นฐานที่40ตังค์ ส่วนปีนี้นะครับคิดว่าน่าจะได้สักบาทนิดๆนะครับ ตอนนี้ราคา2บาทกว่าถามว่าสูงไหมก็สูงนะครับปันผลไม่มี Market Cap 8,000 8,900 นะครับสินทรัพย์ 8,300 ก็ถือว่า สูงกว่าสินทรัพย์นะครับ แล้วก็ตัวธุรกิจนะครับเขาก็ กดเข้าไปดูในตัวธุรกิจของเขานะครับ มีเอทานอลมีแป้งมันสำปะหลังนะครับแล้วก็เกษตรอินทรีย์นะครับ ลองกดเข้าไปดูเกษตรอินทรีย์ก็ได้นะครับ สักอย่างหนึ่ง เป็นกาแฟออร์แกนิกนะครับ มีข้าวออร์แกนิก ก็ถือว่า นอกจากพลังงานแล้วก็ถือว่าเป็น ทำอาหารด้วยนะครับมีข้าวออร์แกนิกมีกาแฟออร์แกนิกครับ นี่คือธุรกิจ ครับของ UBE ซึ่งรายได้เองเขาก็อยู่ในเกณฑ์นะครับ 4,000 5,000 เติบโตนะครับ เติบโตแล้วก็ส่วนผู้ถือหุ้นเองก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่มันเพิ่มขึ้นด้วยบรรทัดที่4เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยการเพิ่มทุนด้วยนะครับ ตัวเลขตรงนี้จริงๆมันควรจะ เท่าเดิมตลอดนะ มูลค่าเรียกชำระแล้วตรงนี้นะครับแต่ถ้าบรรทัดนี้ตัวเลขบรรทัดนี้เพิ่มขึ้นเนี่ย หมายความว่ามีการเพิ่มทุนเข้ามานะครับ นี่คือลักษณะของการดูนะครับเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวนี้ต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งนะครับว่ามันจะนิ่ง นะครับรายได้กำไรต่างๆมันจะดีหรือเปล่า อันนี้คือมันอาจจะสั้นไป แต่ถามว่าราคานี้ สูงไปไหมก็เริ่มสูงนะครับ แล้วก็ผมก็มาดู นะครับ รายได้เองก็เพิ่มขึ้นนะครับต้นทุนก็เพิ่มขึ้นตาม แล้วก็ กำไรสุทธิถามว่าดีไหมก็ดีขึ้นถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับ เราก็คาดหวังว่ามันจะเติบโตไปได้เรื่อยๆแต่ว่าราคานี้เองมันก็ อาจจะขึ้นไปนะครับพอสมควร indicator เองก็เกิด divergence นะครับก็คือ เส้น MACD เนี่ย เฉียงลงนะครับตัดลง MACD RSI ก็ตัดลงนะครับ ทำ new low แต่ราคายักขึ้นนะครับเพราะมันอาจจะเกิด divergence คือขัดแย้งนะครับ เพราะโอกาสลงมีมากกว่าขึ้นนะครับผมมองงั้นนะ มีมากกว่าขึ้นนะครับลงมากกว่าขึ้นเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ ก็ถ้าเป็นแนวรับก็อาจจะเส้นตรงนี้นะครับ2บาท นะครับ2บาท12 2บาทนะครับเป็นแนวรับแล้วก็แนวรับสุดท้ายก็คืออยู่แถวนี้ครับบาท80เนื่องด้วยพื้นฐานเองก็ยังนะครับต่ำถ้าเราดูกำไรต่อหุ้นตรงนี้นะครับ ถ้าอีกหนึ่งไตรมาสตีว่าสัก3ตังค์อย่างนี้นะครับเราก็จะได้สัก10ตังค์10ตังค์พื้นฐานแค่1บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตรงนี้2บาทกว่าก็ถือว่าสูง ทีนี้เมื่อกี้นะครับผมก็ไป search เรื่องของกากน้ำตาลนะครับ ว่าผมจะดูว่าราคากากน้ำตาลเป็นยังไงนะครับ ราคามันสำปะหลังเป็นยังไงนะครับแต่ผมยังหากราฟไม่เจอนะครับแต่สิ่งที่ผมเจอคือน่าสนใจก็คือ มีบทวิเคราะห์นะครับ มีบทวิเคราะห์ ซึ่ง กรุงศรีนะครับธนาคารกรุงศรีเขาวิเคราะห์เอาไว้นะครับเป็นอุตสาหกรรมนะผมเพิ่งมาเจอนะครับ นี่คือเว็บไซต์ที่ผมเข้ามาเจอข้อมูลนะครับเขาก็ มีบทวิเคราะห์นะครับเพราะว่าภาพรวมอุตสาหกรรมเอทานอลนะครับ ในประเทศยังคงเติบโตต่อเนื่องนะครับ คาดว่ามีความต้องการใช้เอทานอลปี 62-64 ครับเพิ่มขึ้นนะครับ 4.3 ถึง 4.5 ล้านลิตรต่อวันครับ เติบโตเฉลี่ย 2-3% ต่อปีนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับ มีการเพิ่มขึ้นของยอดขายรถรุ่นใหม่ๆนะครับที่ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับ ซึ่งมีส่วนผสมของเอทานอลนะครับเช่นพวก E20 E85 นี่คือข้อมูลที่เรา มาศึกษาเพิ่มเติมนะครับมาเรียนรู้เพิ่มเติม ซึ่งทีนี้ผมก็ ดูเมนูต่างเลยเขาก็มีหลากหลายนะมีอุตสาหกรรมนะครับ ธุรกิจเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเข้ามาอ่าน เพื่อ เรียกว่าเพิ่มเติมนะครับจะได้เข้าใจธุรกิจแต่ละประเภทแต่ละด้านแต่ละกลุ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา ศึกษาพวกนี้นะครับมันจะได้เป็นความรู้เรานะครับเช่น กลุ่มโรงกลั่นเป็นยังไงกลุ่มไฟฟ้าเป็นยังไงนะครับ แล้วปิโตรเคมีเคมีภัณฑ์เดี๋ยวผมมีเวลาว่างๆผมก็นั่งอ่านเหมือนกันนะครับแต่นี้ก็คือ อยากให้ทุกท่านลองเข้ามาดูมาอ่านดูนะครับ ซึ่งผมก็ search นะครับว่าราคาน้ำตาลอย่างนี้ใน Google อย่างนี้ครับ ราคากากน้ำตาลย้อนหลังเนี่ยครับมันก็มาเจอ ลิงก์นะครับ แนวโน้มอุตสาหกรรมนะครับ ทีนี้ ข้อมูลตรงนี้แม้ว่ามันจะเก่าแต่ก็เราก็ใช้ หลักการหรือว่า บางอย่างเราก็จะรู้ที่มาที่ไปครับ เช่นเอทานอลนะครับ วัตถุดิบมาจากอะไรอย่างนี้นะครับ พอเราได้อ่านเราก็จะรู้อ๋อมันมาจากแป้งมันสำปะหลังมาจากกากน้ำตาลอย่างนี้นะครับ มันทำให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้นครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าอุตสาหกรรมตรงนี้เข้าใจยากไหมก็ค่อนข้างเข้าใจยากนะครับ ถ้าใครไม่ได้ทำงานด้านนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่เราก็สามารถที่จะศึกษาโมเดลธุรกิจได้ อาจจะดูจากเว็บไซต์หรือข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆก็จะถือว่า พอจะช่วยเราได้บ้าง ซึ่งนะครับเขาจะบอกว่า พวกแป้งและน้ำตาลนะครับ แล้วก็ผ่านกระบวนการหมักเนี่ยนะครับเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อพอหมักปุ๊บก็ได้เอทานอลบริสุทธิ์ 99.5% เพื่อนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ เราก็จะได้ความรู้นะครับ แล้วก็ มันมีวัตถุดิบที่มาจากพืชผลการเกษตรอีกเช่นอ้อยนะครับข้าว ข้าวโพด นอกจากมันสำปะหลังก็มีอ้อยมีข้าวโพดมีข้าวฟ่างเลยนะครับ นี่คือการเติบโตต่างๆในตลาดโลกมีการใช้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็จะมีบทวิเคราะห์มีความรู้ต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับ สำหรับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับขอทุกท่าน โชคดีในการลงทุนนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ